สวัสดีค่ะ และนี่คือ Travel from Home by wheremego นั่นแปลว่าเราจะไปเที่ยวกันค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถเที่ยวได้อย่างปกติได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถทำให้เราเที่ยวในต่างประเทศได้ แต่ความใจดีของกรมการท่องเที่ยวประเทศอียิปต์ที่ร่วมมือกับนักโบราณคดี ได้จัดทำช่องทางพิเศษให้เราได้เที่ยวแบบ 360 องศาจากที่บ้านได้เลย สะดวกมากเลยจริงๆค่ะ ก่อนจะไปร่วมสำรวจอารยธรรมโบราณกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พีระมิดโจเซอร์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในลานซัคคาราประเทศอียิปต์ค่ะ แต่ว่าที่เราจะพาทัวร์กันในวันนี้ไม่ได้เป็นทัวร์พีระมิดโจเซอร์ แต่เป็นหลุมฝังศพของขุนนางท่านหนึ่ง นั่นก็คือสุสานของเมฮู ว่าแล้วก็เข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสำรวจสุสานแห่งนี้ เรามาทำความรู้จักกับแผนคร่าวๆของเขาก่อนดีกว่าค่ะ นี่คือแผนผังของสุสานแห่งนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 4 ห้อง เดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักว่าแต่ละห้องเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากประวัติของเขาก่อนเลยแล้วกัน สุสานแห่งนี้ถูกค้นพบในปีคศ 1940 โดยนักโบราณคดีชาวอียิปต์ที่ชื่อว่าสกีซัสเป็นผู้ค้นพบค่ะ ภายในสุสานแห่งนี้นะคะ เป็นสุสานของเมฮู แล้วก็ลูกกับหลานของเขาค่ะ ลูกของเขาชื่อว่าแมรี่ ส่วนหลานของเขาชื่อว่าเฮเทปกา แต่บางแหล่งข้อมูลนะคะ ก็บอกว่าเฮเทปกาเนี่ยไม่ใช่หลานแต่ว่าเป็นลูกของเขาค่ะ
ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะทราบนะคะ ว่านี่เป็นการท่องเที่ยวแบบออนไลน์ค่ะ โดยผ่านเว็บไซต์ที่กรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศอียิปต์ร่วมมือกับนักโบราณคดีชาวอียิปต์จัดทำขึ้นมานะคะ ให้เราสามารถไปสำรวจอารยธรรมโบราณได้แบบ 360 องศาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ ต้อนรับกันด้วยทหารเลยค่ะสำหรับเรื่องราวภายในสุสานแห่งนี้นะคะ เขาได้บอกว่าเมฮูเนี่ยเป็นผู้มีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนในราชวงศ์ช่วงราชวงศ์ที่ 6 ค่ะ เมฮูเขารับใช้ฟาโรห์2องค์นะคะ ก็คือฟาโรห์เตติกับฟาโรห์เปปิที่ 1 จากบทบาทมากมายของเมฮูเนี่ยภายในเขาได้บอกว่าจะเป็นผู้ดูแลการคลังนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างเลยค่ะ แต่ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นที่ปรึกษาระดับสูงของฟาโรห์เตติกับฟาโรห์เปปิที่ 1 คนในราชวงศ์ต่างให้ความเคารพแล้วก็ความนับถือเขาเป็นอย่างมากเลยงานจิตรกรรมฝาผนังของเขานะคะ จะเป็นภาพฮีโรกลิฟิก หรืออักษรอียิปต์โบราณ ก็จะบอกถึงวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไง เข้ามาในห้องนี้ ตรงทางเดินแคบๆนี้นะคะ มันแคบมากจริงๆเลยอะมันมีความกว้างแค่ประมาณ 65 เซนเองนะคะ แล้วก็สูง 2.8 เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ ในบางแหล่งข้อมูลเขาบอกว่าพอเปิดไปเนี่ย มันก็คือลานกว้างๆเป็น courtyard ซึ่งมันมี false door อีกอันนึงอยู่ในนั้น false door คืออะไรสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยบอกอีกทีนึงนะ แต่ว่าที่เราจะพาไปดูเนี่ยมันมีแค่ 2 อันนะคะสำหรับทางเดินตรงนี้เขาจำลองว่าเป็นวิถีชีวิตในแต่ละวันใน 7 วันนะคะ ว่าคนอียิปต์โบราณเขาทำอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะสำหรับด้านขวามือค่ะ จะเห็นว่าเขาไปตกปลาพายเรือออกไปหาอาหาร นี่เราสามารถซูมเข้าไปได้ขนาดนี้เลยนะคะ ชัดมากๆเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนการล่าสัตว์ แต่กำแพงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เขาจะบอกถึงเรื่องการค้าขายในสมัยอียิปต์โบราณค่ะ แล้วก็รวมถึงการทำการเกษตรด้วย การเลี้ยงสัตว์ การทำการเกษตร อันนี้ก็จะเป็นเรือ ซูมเข้าไป เป็นเรือโลหะนะคะ เรือเหล็ก จะเห็นว่าเขามีเหล็กตั้งแต่ในยุคสมัยนั้นแล้วนะ มีเรือสำเภาด้วย มีเรือบรรทุกสินค้าด้วย อันนี้นะคะก็เป็นการทำเกษตรค่ะ ปลูกข้าวใช่ไหม เขากำลังปลูกข้าวเนาะ ประมาณนั้นก็ทำการเกษตรนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปแปลงรูปสินค้า ไปอบอาหารไปปรุงสุกแล้วก็ต้องเอาไปขายใช่ไหมคะ ทีเนี้ยก่อนที่จะไปขายค่ะ เขาก็ต้องทำการเสนอขายก่อน คนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็คือเมฮู เมฮูอย่างที่บอกไปนะคะว่าเขามีบทบาทหน้าที่หลายอย่างมากเลย และหนึ่งในนั้นก็คือเป็นผู้ดูแลและก็ควบคุมกองคลังของประเทศ รวมถึงเป็นเหมือนผู้ตัดสินใจหลายๆอย่างค่ะ ก่อนที่จะนำสินค้าออกไปขาย ก็จะต้องนำของมาเสนอให้กับเมฮูท่านอนุมัติก่อนนะคะ ถึงจะดำเนินการขั้นต่อไปได้โอเค สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเมฮูสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ว่า เอาที่เราเข้าใจนะ เราคิดว่าบทบาทสำคัญของเขาจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือนี่แหละค่ะ การดูแลเรื่องปากท้องของประชาชนแทนคนในราชวงศ์นะคะ ไปดูข้างในกัน เข้ามาข้างใน อันนี้จะเป็นห้องสำหรับเขาเรียกว่าเตรียมของเพื่อนำไปสักการะค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปในห้องนั้นนะ จะเห็นว่าตรงนี้มีเมฮูนะคะ ยืนคู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของเขา แต่ว่าเมฮูเนี่ยไม่ได้มีภรรยาแค่คนเดียว เขาแต่งงานกับอีกู อีกูคือลูกสาวของกษัตริย์ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นกษัตริย์เตติหรือว่าเปปิที่1นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งงานกับอีกูแล้วอะค่ะ เขายังมีภรรยาอีก2คน ชื่อว่าเนฟกับเนเฟอร์ทาคาเวส แล้วก็ยังมีลูกๆอีกนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้กล่าวถึง แต่สุสานแห่งนี้ก็เป็นของลูกเขาอะค่ะ ก็คือเมรี่กับเทเทปกา แล้วเราก็คิดว่าลูกผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นอีกู เพราะว่าเขาเป็นถึงลูกสาวกษัตริย์เนอะ แล้วเขาก็ต้องให้เกียรติ ภาพเหล่านี้นะคะ ก็จะสื่อได้ว่าประชาชนมากมายนะคะ หอบข้าวหอบของเข้ามาเพื่อนำมาสักการะกับเมฮูก่อนที่จะนำไปสู่ชีวิตหลังความตายนะคะส่วนอีกมุมผนังหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ก็เป็นเมฮูนั่งอยู่ แล้วก็มีคนเอาของเนี่ยมาให้เขา ก็คือหลังจากที่รับมาแล้วนะคะ ของมากมายก็จะถูกมาวางไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็จะพิจารณาก่อน ก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆ ผลไม้ข้าวสารอาหารแห้ง ก่อนที่จะนำเข้าไปในห้องต่อไป เดี๋ยวเราเข้าไปห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ สำหรับห้องนี้ ว้าว เฮ้ย เรารู้สึกว่ามัน ห้องนี้เหมือนกับห้องซาวน่าค่ะ หรือห้อง steam อะถ้าใครเคยเข้าเนอะบรรยากาศมันใช่อะมีเก้าอี้ตัว L แบบนี้ ห้องนี้ในแหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นของลูกชายของเขานะคะ ก็คือแมรี่ ก็นี่เป็น false door ของเขา false door คืออะไร บางคนสงสัยเนาะ false door เนี่ยเป็นประตูหลอก มันเป็นประตูที่จะนำให้คนตายเนี่ยนะคะ ไปสู่อีกภพหนึ่ง เปรียบได้ว่าเป็นประตูเชื่อมภพอะค่ะ ก็คือ นำคนตายจากภพนี้ไปอีกภพหนึ่ง แล้วก็บนประตูเนี่ยก็จะจารึกสิ่งที่เขามีอยู่ในภพนี้ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการในภพต่อไป เพราะว่าคนอียิปต์โบราณเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายเป็นอย่างมากเลยค่ะ เสบียงต่างๆนะคะ ที่วาดกันมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาจะนำไปในโลกหน้าด้วย องค์นี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นลูกของเขาหรือว่าเป็นเมฮูกันแน่ บางข้อมูลก็บอกว่าเมฮูไปแย่งสุสานเขามา แล้วก็อันเนี้ยก็คือไม่ให้ของที่นำไปถวายอ่ะผ่านไปได้ถึงเจ้าของสุสาน เมฮูนั่งกินหมดเลย ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าข้อมูลจริงๆแล้วมันประมาณไหนกันแน่ ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนอกจากเรื่องการค้าทำประมงหรือว่าทำไร่ทำนาค้าขายแล้วว่าเขายังมีเกี่ยวกับการร้องเพลงเต้นรำด้วยนะคะ แต่เรายังหาไม่เจอว่ารูปนั้นมันอยู่ตรงไหน อันนี้มั้ง นี่เป็นเครื่องดนตรีค่ะ ใช่ นี่เป็นเครื่องดนตรี โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยทางเข้าแคบมากเลยอะนี่เลยค่ะ เข้ามาแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นห้องของเมฮูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น false door ของเขา ซึ่งเป็น false door ที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มีชื่อเสียงมากเลย เพราะว่ามันมีสีสันที่สดใส แล้วก็ยังสวยงามอยู่มากๆ ทั่วทั้งสุสานนี้เลยอะแปลว่าเขามีการดูแลรักษาเป็นอย่างดีก่อนที่จะปิดประตูสำหรับ false door อันนี้ประตูหลอกของเมฮู มีความน่าแปลกใจว่าเขาใช้สีแดงกับสีเหลือง ความหมายของอียิปต์โบราณสำหรับสีแดงมันหมายถึงความรุนแรงค่ะ ความรุนแรงความเครียดแค้น แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยพอจะเข้าใจได้ มันแปลว่าอมตะนิรันดร์กาลนะคะ ก็เลยทำไมถึงเอามาคู่กัน เขาเครียดแค้นอะไรก่อนหรือเปล่า มีเมฮูนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ใช่เมฮู false door one of the most beautiful เขาบอกแล้วนะคะว่าอันเนี้ยก็คือเป็นแบบหนึ่งใน false door ที่สวยที่สุดของยุคอียิปต์โบราณเลยอะค่ะ มันก็สวยจริงๆนะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านี่จะมีเมฮูนะคะ นั่งรับของที่คนเอามาสักการะค่ะ มีคนมากมายเอาของมาสักการะ เพื่อจะเป็นเสบียงให้เขาเตรียมพร้อมในการเดินทางไปสู่ภพต่อไปค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนประวัติของเขาแหละมั้งคะ ก็คือนักโบราณคดีชาวอียิปต์นะคะ เขาได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายของอียิปต์โบราณจากสุสานแห่งนี้ค่ะ เขามีบันทึกไว้เรียบร้อยเลยว่าเขาทำงานกันยังไง เรียกได้ว่าถ้าเสบียงเหล่านี้นะคะ ไปถึงภพหน้าเนี่ยไม่มีอดแน่นอน จัดเต็มมาก แต่ว่าสุสานแห่งนี้เขาบอกว่าเป็นของเมฮูแล้วก็ลูกกับหลานของเขา เราเห็นแค่2ห้องเองอะเป็นไปได้ไหมไอ้ห้องเมื่อกี้ที่เราบอกห้องเล็กๆอะจะเป็นของหลานของเขา แต่ว่าเขาปิดไม่ให้เข้า แต่ว่าถ้ามี false door จริงๆ ข้างนอกเป็นลานกว้างแล้วมันจะไม่สามารถตอบได้นะคะ ใครมีข้อมูลก็แนะนำกันมาได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะชมแบบละเอียดละเอียดดูแล้วไม่มึนหัวแบบนี้นะคะ ถ้าอยากดูอย่างอิสระตามใจฉันก็กดตามลิงก์ด้านล่างมาได้เลย เดี๋ยวบีจะแปะเอาไว้ให้ค่ะ ก็พาเข้าไปสำรวจภายในกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้จะเห็นได้ว่านี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนเดียวเองอะที่อยู่ในพีระมิดของโจเซอร์นะคะ นี่คือทั้งหมดเลยของพีระมิดโจเซอร์ ซึ่งมันใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ ใหญ่มากจริงๆเลยค่ะ โอเค ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าอยากเที่ยวชมกันเองก็กดตามลิงก์ข้างล่างได้เลย ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ